ผลการแข่งขันแบดมินตันโคเรียมาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด คน ประเภทคู่ผสม โนแอล ภูมินัทหอมลือกิจ กับมูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่มือหนึ่งร้อยห้าสิบของโลก แพ้จิมมี่วองกับไล่เป่ยจิง คู่มือสามสิบเจ็ดของโลกจากมาเลเซีย สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงคู่ มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด กับซาบิน่าโสพิตาเวทเลอร์ คู่มือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าของโลก แพ้จองนาอึนกับลียอนวู คู่มืออันดับหนึ่งของรายการ คู่มือยี่สิบเอ็ดของโลกจากเกาหลีใต้ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เก้า ยี่สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว พิงค์พิชมนโอภาสนิพัฒน์มือสามสิบเจ็ดของโลก แพ้ฮินะอาเคจิมือห้าสิบเจ็ดของโลกจากญี่ปุ่น หนึ่งต่อสอง เกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด